ช่วงเจ็ดประจันบาน
สวัสดีครับแฟนๆเจ็ดประจันบานทุกท่านครับ วันนี้ เราเลือกเอาลอนดอนดาร์บี้ที่จะเตะเนี่ยเร็วมากครับหกโมงสี่สิบห้าระหว่างฟูแล่มกับอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกมาฝากนะครับลอนดอนดาร์บี้วันนี้ฟูแล่มของมาตินโยล่าสุดได้สกอตต์ปาร์เกอร์มาเสริมแดนกลางผมว่าเป็นจุดที่ดีเลยเพราะว่าตัวหลักตัวอื่นที่เหลือผสมผสานระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่ๆที่เขี้ยวนะครับกองหน้าก็มีดิมิต้าเบอร์บาตอฟดีอยู่แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลไปเตะเฟเนบาเช่แล้วชนะมาในเกมเพลย์ออฟแชมเปี้ยนลีกผมว่ากำลังใจเขากลับมาเยอะแต่ปัญหาอาร์เซนอลวันนี้ แนวรับจะไม่มีโรลองกอสเซนี่ติดโทษแบนครับการปรับเอาบาคารีซานย่ามายืนคู่กับเพอร์เมแตซักเกอร์โอเคอาจจะได้ผลในบอลยุโรปที่ไปชนะเฟเนบาเช่เพราะบอลยุโรปเล่นช้าแต่ในบอลอังกฤษเจอกับทีมทุกทีมเล่นเร็วกดดันเร็วผมว่าอาร์เซนอลจะลำบากอีกนัดวันนี้ผมว่าอาร์เซนอลไม่ชนะฟูลแลม น่าจะลงเอยได้ผลเสมอสัก หนึ่งหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับพบกับผมอ้วนเพเกอร์อีกครั้งครับในช่วงของเจ็ดประจันบานนะครับเกมพรีเมียร์ลีกของอังกฤษวันเสาร์นี้ก็มีคู่น่าสนใจตั้งแต่ช่วงหัวค่ำเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับฟูลแลมพบกับอาร์เซนอลก็เป็นเกมที่น่าสนใจนะครับโดยเฉพาะทางด้านของทีมปืนใหญ่กำลังฟอร์มดีนะครับเกมล่าสุดเพิ่งถล่มเฟเนบาเช่มานะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเชื่อว่าเกมรุกน่าจะดุดันต่อเนื่องเพราะเกมแรกนะครับอาร์เซนอลแพ้วิลล่าคาบ้านมาครับดังนั้นก็เชื่อว่าคงจะต้องพยายามอย่างเต็มที่นะฮะในการที่จะกลับมาทำผลงานให้ได้ดีนะครับแม้ว่าจะไปเยือนฟูลแลมนะฮะที่คาเวนคอตเทจบ้านของฟูลแลมแต่ยังเชื่อว่าอาร์เซนอลมีศักยภาพที่ดีเพียงพอนะครับที่จะบุกไปเอาชนะฟูลแลมได้ถ้าไม่ผิดพลาดกันไปเองครับผมเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกไปชนะได้สัก มองว่าน่าจะเบียดชนะได้สัก สองหนึ่ง ครับ
สวัสดีครับนายเต้ไอกูรูนะครับผมก็ตอนนี้ช่วงเจ็ดประจันบานอยู่กับผมเก่งยิ่งยศจาก Sport Relax นะครับต้องบอกเลยว่าเรามากันแบบสั้นๆเร็วๆได้ใจความนะครับมากันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่แรกของเรานะครับที่เราจะพูดถึงกันก็คือฟูลแลมกับอาร์เซนอลนั่นเองนะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์เนี่ยนัดนี้ต้องบอกเลยว่าฟูลแลมเจ้าบ้านนะครับผมมองว่าดูแล้วได้เปรียบเล็กน้อยนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งมีโปรแกรมเหนื่อยกลางสัปดาห์มาครับถึงแม้ว่าจะไปเยือน นะครับเฟเนบาเช่แล้วก็เก็บชัยชนะมาได้ท่วมท้นนะครับแต่การกลับมาเยือนฟูลแลมในนัดนี้ต้องบอกว่าบอลยุโรปกับบอลลีกเนี่ยมันต่างกันจริงครับฟูลแลมเนี่ยได้พักมากกว่า แล้วตัวผู้เล่นเนี่ยต้องบอกว่ามีความมั่นใจนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าล่าสุดนี่เสริมแดนกลางไปดีเหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าอาร์เซนอลนัดนี้เหนื่อยนะฮะแต่อย่างน้อยนะผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่น่าแพ้สองนัดติดต่อกันแน่นอนผมมองว่าคู่นี้น่าจะแบ่งแต้มกันไปนะครับให้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วกันครับ
สวัสดีครับ ในช่วงของเจ็ดประจันบานวันนี้เลือกคู่ของฟูลแลมกับอาร์เซนอลนะครับฟูลแลมเล่นในบ้านที่คราเวนคอชเทจแน่นอนครับ แข่งโป๊กที่สำคัญการเสริมทัพของมาตินโยฤดูกาลนี้ดีมากล่าสุดเพิ่งได้มิดฟิลด์พลังไดนาโมหรือว่าพลังหมาบ้าอย่างสกอตต์ปาร์เกอร์ ไอตัวนี้โอ้โหวิ่งเต็มที่สู้ฟัดเต็มที่เลยนะครับขณะที่ทางอาร์เซนอลเพิ่งเล่นกลางสัปดาห์มาถล่มเฟเนร์บาเช่มา สามศูนย์ ทีมก่อนหน้านี้ไม่สมบูรณ์นักเตะเจ็บหลายคนอเล็กซ์ ออกเลดเชมเบเลนพักยาว หก สัปดาห์แล้วยิ่งต้องมาเล่นเกมลอนดอนดาร์บี้พักก็น้อยกว่าฟูแล่มเกมนี้ผมเชื่อว่าลูกทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ลำบากแน่ผมเชื่อว่าเกมนี้ฟูแล่มเล่นในบ้านอย่างน้อยเสมอดีไม่ดีอาจแพ้เลยครับสำหรับอาร์เซนอล สุดท้ายผมทายว่าฟูแล่มน่าจะเสมอกับอาร์เซนอลที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมมรุตคงประดิษฐ์บอมโกลเด้นบอยผู้ดำเนินรายการแฟนพันธุ์แท้กีฬามวยนะครับ วันนี้ขออนุญาตฟันธงฟันเฟิร์มนะครับสำหรับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันพรุ่งในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือคู่ของฟูลแลมแล้วก็อาร์เซนอลนะครับ คู่นี้ไม่ต้องดูอะไรมากเลยนะครับอาร์เซนอล แมตช์แรกเนี่ยแพ้มาแล้ว สามหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์นี้นะครับเต็มที่แน่นอนนะครับ จัดเต็มจัดหนักสำหรับอาร์เซนอลครับ
สวัสดีครับลีหมิงนะครับ เสาร์นี้ก็ดูฟุตบอลอังกฤษและดูโตโยต้า ไทยพรีเมียร์ลีกด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยฟูแล่ม เจออาร์เซนอลนะครับ เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะอาร์เซนอลเปิดหัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เชื่อว่าหลังจากไปทำฟอร์มมาใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกและความมั่นใจกลับมานะครับ วันนี้เนี่ยรูปเกมดูแล้วน่าจะเหนือกว่านะครับ เดวิดโยนที่แกไม่ดีหรอกแกโยนอย่างเดียวครับ ฮวงจุ้ยดีนะฮะแต่ว่าอาพจน์แวงเกอร์นี่สุดยอดหน้าแกเหี่ยวเหี่ยวชอบลีลา แล้วก็การทำทีมของแกเชียร์อาร์เซนอล เมียไม่ว่าแต่อย่าเล่นการพนันนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมวาวจารุวัฒน์นะครับมาเจอเจอทุกท่านในช่วงของเจ็ดประจันบานนะครับหลังจากที่โอ้โหไม่ได้เจอเจอกันในช่วงนี้นี่ร่วมๆสองปีเศษแล้วมั้งฮะก็เป็นเกมสำคัญนะครับอาร์เซนอลพวกเขาจะบุกไปเยือนฟูลแลมที่คาเวนคอตเทจก็ถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์หลายๆคนคงมองว่าอาร์เซนอลฤดูกาลนี้แม้ว่าจะยังไม่ได้เสริมทัพด้วยผู้เล่นที่มีคุณภาพเท่าไหร่นักนะครับอาจจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ผมแต่ผมมองว่าถึงแม้พวกเขาจะแพ้เกมแรกต่อแอสตันวิลล่าแต่ว่าเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาการที่พวกเขาบุกไปเอาชนะในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเหนือทีมอย่างเฟเนบาเช่เนี่ยอย่างน้อยเราได้เห็นว่าพวกเขามีกำลังใจกลับมาอีกครั้งแน่นอนนะครับผมยังเชื่อครับว่าบอลของอาร์เซนอลยังประมาทไม่ได้ครับแม้ว่าฟูลแลมจะเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้แกร่งทีมหนึ่งแต่ผมมองว่าวันนี้อาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์จะ บุกไปเอาชนะฟูลแลมได้ถึงบ้านดังนั้นวาวจารุวัฒน์ฟันธงแบบไม่กลัวหน้าแตกครับวันนี้อาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายชนะครับขอบคุณครับ
ช่วงเจ็ดประจันบาน